ลองดู
ใส่ปลั๊กไฟเดี๋ยวปลั๊กไฟ
บ้านหน้าบ้านบ้านบ้านสำคัญบ้านที่งาม
บาดโชว์เลยบ่
บ้านโชว์บ้านชูเมืองเขา
บาน บานเมืองเขาชิเบิ้งนี่
เออเขาจะเห็น
เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมปลั๊กไฟให้แป๊บหนึ่งนะ หัวหน้า เธอคนสวย
ลอง บัวบัวบัว
ทำงานตึกสูง
อีกแล้ว
ให้พี่บ่าวเลียด้านบนนะ
จากหนุ่มลูกทุ่ง
โอ้เดี๋ยวมาอ่ะให้นะตบมาตบมา ได้อยู่
เอาเกียร์มา
ฮะ เอาเลยยิงมันเลย
เอากบเอาเกียร์พี่บ่าว
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะ
เอาเกียร์หรือกบ
กบกบ
เอากบนะ
เก็บเล็กเกิน
เกียร์มันเล็กเกิน
อ่ะ
อืม
วินาทีสำคัญสุดท้ายทุกท่านโอ้สวยงาม
ต้องเสียบ ต้อง เอาลูกพี่
ฮะ
เราจะทำสวยงาม
เอ้ยกบจบเลย
กบต้องเสียบเสียบปลั๊กเอาเป็นบ่นี่หรือว่าได้เลยสวิตช์
รอเดี๋ยวรอรอ
สวยงามนะท่านผู้ชม
รอรอรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สวยดีนะเดี๋ยวผมก็จะเข้าไป
เอานะ
เอาเลย
ยิงน็อตนะฮะ
ยิงบนเลยนะพี่ โอ้สวยเลย
ลงตัวลงตัวเป๊ะ
สวย ลงตัวเป๊ะ
เอาถอดปลั๊กเลย
อ้าวโอเคดีแล้ว
จานเดี๋ยวเลยโอ้โหพี่บ่าวนี่
บอกเลย
ไม่อยากจะพูดเลย
โอ้โหสุดยอดเลยความคิดพี่บ่าวนี่เนาะ
พูดแล้ว บายออยู่
เลย
พี่บ่าวเก่งจังเลยเลี้ยงขนมหน่อย
เออตบมือตบมือหน่อย
เลี้ยงขนมผมหน่อยครับเก่ง
โอ้โห โอ้โหเสียงตบมือ้
โอ
เสียงตบมือดังลั่นเมื่อทำแบบนี้ อืมอ่ะ
เก่งมากเลย
คนทำดีเราต้องชื่นชม
เสียง เสียงตบมือดังสนั่น
เออ ดังสนั่นเมื่อพี่บ่าวทำสิ่งนี้ หมดแล้ว
พ่อใช่ไหม
เอาก็เอาก็ได้แล้ว
สำเร็จไปอีกหนึ่งบ้านนะครับ เหลืออีกบ้านหนึ่งเนาะ
นี่นะนี่ก็ได้เลย
ก็เสร็จไปแล้วสองบานเนาะมีประตูหน้าบ้าน
ต้องบอกตรงๆนะฮะทุกท่าน
มาเดี๋ยวเรีย
ว่าของเหล็กที่ใช้ทำวงกบเนี่ยแน่น
เอาเลยบอกเอาเลยเอาเลย
โอ้โหแล้วโอ้โหย้ายงานรอท่าน
มากเลย เวลาเรายิงน็อตเข้าไปเนี่ยน็อตมันไม่หัวมันไม่รูดนะ
ทั้งสองบ้านเลยฮะ จัดไปเลยทุกท่านตรงนี้เนาะเอาเลยบ่
มันแน่นแบบชนิดที่แบบว่าไม่ต้องเชื่อม
กบมา
ปกติเราจะเชื่อมเอานะ
เลี้ยเลยบ่นี่
เออกบมา
เอาเนี่ยเอา
แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเลย
ใส่กบ
นะ มันแน่น
ใส่กบเจ้าผิวก็ใส่ทิ้งใส่
โน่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  กบกบทิ้งแล้วกบมัน
ดีดีใจแล้วทีมหดกบลูกพี่ก่อน
เขาชมเกินเขาบ้ายอไง
อายเนาะ
ยอผมผมก็ทิ้งกบเลยแหละ
เหลือบานเดียวมีประตูบานเดียว เดี๋ยวให้พี่บ่าวกบบานนี้เลยนะครับ
อ้าว อ้าวปัก
ฮะ
ปัก
ปักกันในมือเจ้าเหรอดิ
เอาเจอไหม
สว่านก็เป็นใจนะสว่านมันยิงเข้าดีนะ แบตมันไม่หมด
เออต้องหาเดียวเลยจบ เอารอบรอบ เฮ้ย ติดมาติดมา
ไหน
ติดมาติดมาก่อน เด็กนะ
อีกอะไร
เอาเรียกเรียกข้างในข้างนอกข้างนอก เออ เอาอะไรได้ของงานนี้เลย มูลจ่า เอาไป ไปเลย
เอาเดี๋ยวลองดู
เอาฟังที่ออกเยอะมา
เดี๋ยวทดลองดู
ฝั่งนี้ออกเยอะฝั่งนี้ฝั่ง ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
วันนี้อยู่วันนี้
เออฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
หัวล่ะหัวตัวไหนหัว
เออนั่นหัวถูกแล้วหัว เป็นไงไปดินั่นเป็นไปดิอันนี้เออ
ตรงนี้บ่
อ่าเออ
แบบนี้บ่
ใช่เลยไป
โอ้
เดี๋ยว ครับ
โอ้บ่าวสุดยอดยอดเก่งจังเลย
เดี๋ยวตัวนี้ติดเลย ได้ว่ะเฮ้ยได้แล้ว ได้อยู่
ข้างล่างเหมือนจะฟิตไปป่ะ
อีกสักรอบ
ฮะมันได้กันล่างบนล่างนะ
เนี่ยนะข้างล่างก็ดูเหมือนได้แล้วนะ
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วมันฟิตตรงไหน
ได้แล้วนะติดเป็นแล้ว
มันก็โอเคอยู่นะ
โอเคแล้ว ไปเลยพับคนเลย
ได้อยู่ เนาะ ข้างล่างมันห่างอยู่นะฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะมันไม่ติดตรงไหนกัปตัน
มาติดพื้นมันนั่นแหละ
ฮะ
นี่ติดปูนพื้นเนี่ยเห็นไหมพื้นน่ะ
อืม
อ่าได้อยู่
เรายกขึ้นเวลา
ลองงานเข้างานบอกเลย นี่ไง
เออได้อยู่
ชิดชิดชิดเข้าบอกเลย
เออเออได้อยู่ได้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 
ได้อยู่ได้อยู่เอาเลยมาพับเลย
โอ้สวยงามเลย
อ่า
อืมนะครับผม
เดี๋ยวยกเลย
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว
แต่บานพับฝั่งไหนฝั่งนี้บอก
เออใช่
ตรงนี้เออพอพอ
โอเค
เดี๋ยวเปิดเข้าอย่างเดียว สามสิบแล้วสามสิบมามาพับ
ทางไหน
เดี๋ยว
เรียบร้อย
ในคลิปต่อไปเดี๋ยวเรา
สามสิบ
โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณ
มารอดูกันนะฮะ ติดตั้งประตูบานที่สามของบ้านหลังนี้เนาะ
อืม
ประตูด้านหน้านะฮะ
นี่ตอนนี้ก็ออกมา
บานที่สาม
สามสิบ
สวยงามนะซีเห็นไหม
ขึ้นเนาะ
ด้านหน้าเนาะ
ครับ
ครับผม
สามสิบเซนไง
เสร็จแล้ว ใส่บานพับตั้งนะฮะ
นี่
ประมาณนี้
นี่
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ ประตูสามบาน
สามสิบเซน
เสร็จเรียบร้อยประตูบานแรกเอ้ยไม่ใช่สิ
ไหนเนาะเออไหนเนาะ
ฮะ
ลงไหนเนาะ
เสร็จเรียบร้อยประตูหน้า
ใช่
ใช่ดิ
บ้าน
มานี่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 
ฮะ
มาคนนี้
เฮ้ยมันขึ้นมาอย่างนี้นะเมื่อกี้นี่
เออนี่ก็ดูไปนี่ดินี่ตรงนี้ครับนี่นี่นี่เออนี่ เออฮะ
ต่อด้วย
เดี๋ยว
ติดตั้งประตูห้องที่สอง
เดี๋ยวลองลองยกยกยกมาใหม่เลย
ยกท่าด้วยนี่
เออ
นี่นี่นี่ตั้งตรงนี้อ่ะนี่กระดาษอยู่นี่อยู่ข้างนอกกระดาษนี่เออเขาอยู่อย่างนี้
อ่า ตัว
นี่อย่างนี้เอออย่างนี้นี่ทำอย่างนี้ติดติดประกบอย่างนี้นี่
อืม
นี่นี่ฮะ
นะเราจะเอาขีดขีดเลย
เอาติดเอา มา
นี่หรอ
เดี๋ยว อ่า
อืม
อ่า
อืม จะได้ มาร์กเลย
อ่า
อ่าโอเค
อ่าโอเค
อืมโอเค
มาเลย แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกินรอ
เดี๋ยว
อ่ะ
ที่ความรักหน้าอยู่ก่อน
อืม
เดี๋ยวหน้าอยู่ก่อน
โอเคให้อยู่ เดี๋ยวผมจะไปเตรียม ใส่อันนี้นะทุกท่าน
เออมีคนเยอะเลย อ่า แล้วก็เสร็จแล้วสองวันเลยนะ นี่ นี่คนหา ไปคิวกันเนาะ นี่มีผ่านบน นี่นี่
อืม
หยิบไปเนี่ย
อืม
หยิบไปเอาซิวนะเอาดูดิซิว
เอาสิวก่อน
มา ก่อนมา เดี๋ยว
เรายืมสิวนะท่านผู้ชม
ติด
เรายืมสิวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะลองใช้เครื่องทุ่นแรงดู นะ เครื่องทุ่นแรงก่อน
อืมโอเคนี่ เจียว
เครื่องทุ่นแรงก่อน
โอ้โห ยอดเลย ดีจังเลย
เครื่องทุ่นแรง เร็วกว่ามั้ย ดูมันจะเร็วกว่า ให้พี่บ่าวดีกว่า ดูเหมือนของพี่บ่าวจะเร็วกว่า ไม่น่าเลย เดี๋ยว
ยี่ไง
เสร็จแล้วบอกของนี้
ไอ้ เออ อ่ะ นี่ว่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ก่อนโอเคครับสวัสดีครับ